ข้อพิพาทระหว่างตำรวจในท้องถิ่นกับตำรวจประจำสภ.ในกรณีการกวดขันวินัยจราจรอย่างน่าสงสัยว่ามีนัยยะแอบแฝงหรือไม่ชุมชนเล็กถนนซอกซอยในเวลามืดค่ำดึกดื่นสายตรวจกลับน้อยรายทั้งที่ความมืดอาจจะนำพาอาชญากรรมขี้ยาทั้งหลายวิ่งส่งของกันสบายใจเฉิบหลายชุมชนชาวบ้านก็รู้ดีแต่ไม่กล้าสู้กับแก๊งค้ายาผิดกฎหมายเหล่านี้หวังพึ่งสายตรวจแต่ตำรวจกลับมีไม่เพียงพอในจุดแบบนี้ แต่ยามกลางวันแสกๆหรือเขตชุมชนรถวิ่งพลุกพล่านกลับชุกชุมไปด้วยตำรวจและด่านตรวจคอยตั้งด่านทำให้ชาวบ้านอดคิดไม่ได้ว่าคล้ายกับการเอาไซมาดักปลา ชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหวจนมีกระแสความไม่พอใจต่อต้านด่านเกิดขึ้นเป็นระลอกในวันที่ 21 กรกฎาคมมีเหตุการณ์ที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook รายหนึ่งเขาไลฟ์สดเปิดเผยเหตุการณ์ชาวบ้านไม่พอใจล้อมรถตำรวจกลางหมู่บ้านโดยมีคลิปเสียงบรรยายว่าชาวบ้านบนดอยสูงล้อมรถตำรวจขอดูบัตรไม่พอใจตั้งด่านลอยจับปรับชาวบ้านเป็นประจำทำให้ชาวบ้านรุมล้อมรถกระบะ2คันเรียกร้องให้กลุ่มชายที่อยู่ในรถประมาณ 7-8 คนทราบภายหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบให้ลงมาจากรถและแสดงบัตรประจำตัวเหตุเกิดที่บ้านปางขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นายอินทริศวุยกูผู้ใหญ่บ้านบ้านปางขอนกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะที่ในหมู่บ้านมีการจัดงานแต่งงานผู้ที่มาร่วมงานซึ่งส่วนใหญ่มาจากหมู่บ้านใกล้เคียงก็ได้รับแจ้งว่ามีชายฉกรรจ์ตั้งด่านตรวจห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 2 กิโลเมตรจึงรวมตัวกันออกมาดักรถยนต์ของกลุ่มชายฉกรรจ์ขณะกำลังเดินทางกลับไม่ให้ออกจากหมู่บ้านเพื่อสอบถามถึงเหตุผลความจำเป็นในการมาตั้งด่านในวันมงคลอย่างนี้เนื่องจากชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่จับกุมและดำเนินคดีในลักษณะดังกล่าวบ่อยครั้งโดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบคอยจะดักจับชาวบ้านที่เดินทางผ่านไปมาและไปทำไร่ไถนาทำสวนชาวบ้านสงสัยว่าทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหรือไม่จึงขอดูบัตรและให้แจ้งทำความเข้าใจกับชาวบ้านซึ่งยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆต่อมาก็มีนายตำรวจระดับสูงของสภ.เมืองเชียงรายเดินทางมาทำความเข้าใจกับกลุ่มชาวบ้านและให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดแสดงบัตรให้ชาวบ้านดูยืนยันว่าเป็นตำรวจตัวจริงและรับปากจะให้เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวปรับปรุงพฤติกรรมและจะทำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับกลุ่มชาวบ้านได้รับทราบอีกครั้งซึ่งชาวบ้านทั้งหมดก็พอใจแยกย้ายกันไปในที่สุด นี่สะท้อนให้เห็นว่าถ้าชาวบ้านไม่เอาจริงหรือเกรงกลัวต่อการใช้กฎหมายในมืออย่างมั่วซั่วแล้วล่ะก็อาจจะโดนกดขี่ข่มเหงรังแกได้ หากย้อนไปดูตามหน้าข่าวด่านหลายแห่งไม่รู้ถูกหรือผิดกฎหมายสร้างความลำบากในการจราจรตั้งกรวยเกะกะขวางถนนหนทางเถียงไม่ได้อ้างกฎหมายขู่ชาวบ้านเล่นพรรคเล่นพวกพวกมากเขาว่ากดดันสุดท้ายเสร็จทุกรายแล้วชาวบ้านก็ได้แค่บ่นลอยๆแพ้พวกตั้งด่านอยู่ร่ำไป แต่เหตุการณ์น่ารำคาญใจอย่างนี้กลับไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเหลียวแลยืนข้างชาวบ้านในชุมชนสั่งย้ายพวกตั้งด่านไปที่เปลี่ยวย้ายไปที่มืดย้ายไปซ่องโจรน่าจะมีประโยชน์กับสังคมมากกว่าด้วยบุคลากรที่เหลือน้อยนิดน่าจะย้ายไปตั้งในจุดที่เป็นประโยชน์กับเงินเดือนภาษีมากที่สุด นอกจากนี้กลุ่มตู้ม้าเครื่องจักรการพนันทั้งหลายที่แอบอิงอยู่ในชุมชนโดยเฉพาะแถบภาคตะวันออกมีหลายจุดมีเสี่ยใหญ่มีคนมีสีคอยคุมบังเหียนอยู่ด้านหลังก็กลับไม่มีตำรวจแม้แต่รายเดียวเข้าไปตรวจสอบน่าสงสัยว่าแอบกินเล็กกินน้อยกันข้างหลังหรือไม่ชาวบ้านสงสัยและรู้สึกไม่พอใจว่ารับเงินภาษีไปแล้วยังต้องไปรับเงินมืดข้างหลังอีกหรือไม่ พาย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อ 26 พฤษภาคม ปี 2562 เพจ Facebook สถานีตำรวจที่สภ.กุสุมานจังหวัดสกลนครได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพประกอบกวดขันการจราจรวินัยโดยตั้งด่านบนถนนสายรองบ้านบอนบ้านเมืองเก่าที่ตำบลนาโพอำเภอกุสุมานสองฝั่งฟากถนนเต็มไปด้วยท้องนาพร้อมระบุข้อความในลักษณะขออภัยในความไม่สะดวกถนนดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจึงแนะนำให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งการสวมหมวกนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยต่อมาชาวโซเชียลต่างพากันแชร์เรื่องราวดังกล่าวออกไปจำนวนมากรวมทั้งแสดงความคิดเห็นลักษณะติติงถึงความไม่เหมาะสมและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาจนเกิดกระแสบนโลกออนไลน์ ลักษณะจากภาพเป็นเพียงถนนเล็กๆสายรองที่มีแต่ท้องนาท้องไร่ไม่น่าจะมีเหตุการณ์หรือความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนอกจากนี้แล้วกลางวันแสกๆก็ไม่น่าจะมีการทำผิดกฎหมายแต่ด่านตรวจกลับมาตั้งในจุดนี้เหมือนกับว่าจงใจมาเผชิญหน้ากับชาวบ้าน ซึ่งตำรวจผู้ใหญ่ก็ไม่ได้แถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่ไปกวดขันจับส่งใบสั่งให้ชาวบ้านสักเท่าไหร่แต่กลับมาบอกเข้าข้างกันเองโดย 27 พฤษภาคมปี 62 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันควันหลังจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงต่อการทำหน้าที่ของตำรวจที่พื้นที่แห่งนี้โดยพลตำรวจตรีนิพนธ์พานิชเจริญเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครเปิดเผยว่าสาเหตุที่ตำรวจสภ.กุสุมานต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เยี่ยงนี้เนื่องจากคำสั่งของตัวเองเพราะไปร่วมประชุมกันมากับหลายฝ่ายในจังหวัดเพราะมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเดือนตุลาคมของปี 62 เสียชีวิตไป 31 รายและเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่หมดสิ้นเดือนเสียชีวิตไปแล้ว 35 รายโดยเฉพาะถนนสายรองซึ่งเป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยและรุนแรงจากการประชุมหลายฝ่ายจึงต้องลงไปคุมเข้มที่ถนนสายรองเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกสภ.ต้องปฏิบัติตามคำสั่งโดยเฉพาะจุดที่มีการเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตนอกจากนี้ก็ยังแถลงร่ายยาวว่ามักจะพบอุบัติเหตุและมีวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้ความเร็วสูงเป็นประจำอาจจะเกิดการเจ็บการตายได้บางรายก็ไม่ปฏิบัติตามวินัยจราจรไม่สวมหมวกนิรภัย เน้นย้ำว่าเราเป็นห่วงประชาชนไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งประชาชนซึ่งหากว่าในวันเวลาดังกล่าวมีใครโดนเรียกตรวจและมีการออกใบสั่งก็ขอให้แจ้งมาที่ตนได้เลยเพราะข้อเท็จจริงคือไม่ได้จับปรับแต่อย่างใด ถ้าด่านตรวจในพื้นที่จริงใจก็ไม่ต้องลำบากถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่พวกยืนถือใบสั่งเตรียมพร้อมหรืออุปกรณ์ตรวจฉี่ที่วิ่งใส่สั่งคนขับมอเตอร์ไซค์ลงมาตรวจฉี่ทันทีทั้งที่ตัวเองมีความรู้มาตรฐานหรือไม่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ชั้นนายพลใครกล้ารับประกันบ้างหรือไม่ความอับอายที่กระทบต่อประชาชนเสียชื่อเสียหน้าเพราะโดนสั่งตรวจฉี่โดนกล่าวหาโดยพฤตินัยว่าน่าสงสัยมาดับอายขายขี้หน้าไปถึงไหนต่อไหน และหลังตรวจฉี่แล้วผลออกมาอาจจะม่วงหรือไม่ม่วง ก็ต้องพิสูจน์กันต่อว่าใช่สารเสพติดหรือไม่ ถามสักคำพวกสีกากีไม่ต้องรับผิดชอบต่อชื่อเสียงประชาชนเลยใช่หรือไม่ พฤติกรรมเหล่านี้ทำอยู่ซ้ำๆแล้วก็ยังลอยนวลทำหน้าตาเฉยๆ หากประชาชนมีพื้นที่ในการพูดคุย ก็ต้องบอกว่าหัดมีบทลงโทษทุกระดับรับผิดชอบต่อชื่อเสียงประชาชนบ้าง อย่าเลียนแบบนายกประยุทธ์โควิดเข้าระยอง ปรากพร่ำรับผิดชอบ แต่ไม่มีพฤติกรรมสะท้อนความรับผิดชอบตรงไหน แค่บอกว่าขอทำงานให้ดีที่สุดต่อไป คนกลดาลาออกเสียจะเป็นบุญคุณของแผ่นดิน สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580